หอยเก็ดเด้อพี่น้อง หอยหอมเป็นหอยบกภูเขาชนิดหนึ่งครับผมประเภทหอยทากรับประทานได้นะครับชาวภูไทยเรียกว่าหอยเกล็ดหรือว่าหอยเกล็ดนั่นเองก่อนรับประทานนะครับต้องนำไปต้มให้สุกก่อนนะครับกินดิบไม่ได้นะครับแต่ว่าจะต้อง ล้างก่อนทำความสะอาดครับผมมามาล้างหอยแล้วก็ต้มด้วยกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตใช้เตาถ่านนะครับจะก่อไฟก่อนก่อนที่จะล้างหอยนะครับเพื่อความสะดวกแล้วก็ไม่เสียเวลานะครับ โดยใช้กระดาษทิชชู่ชุบกับน้ำมันพืชเก่าแล้วก็ใช้ไฟแช็กจุดนะครับแล้วก็เอาถ่านใส่ลงไปนะครับเพื่อความสะดวกนะครับทิ้งไว้ก่อนนะครับการจุดเตาแบบนี้จะสะดวกกว่านะครับ หอยที่ได้มาครับผม นำมาล้างน้ำให้สะอาดนะครับเพื่อล้างคราบดินแล้วก็เศษใบไม้ใบหญ้าที่เขาอาศัยอยู่นะครับผมให้สะอาดเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะนำมาต้มนะครับ ต้องมั่นใจว่าสะอาดที่สุดนะครับก็ล้างประมาณสักนะครับผมสองสามน้ำโดยใช้แปรงขัดที่ตัวหอยด้วยนะครับเพื่อให้เศษดินนะครับล่อนออกจากเปลือกของเขาเพื่อความสะดวกแล้วก็ สะอาดในการที่จะต้มหอยนะครับล้างทุกตัวนะครับจนกว่าจะเสร็จนะครับ หอยหอมครับผมก็จะซุกอยู่ในดินแล้วก็อยู่บนใบไม้ที่เปื่อยยุ่ยในหน้าแล้งนะครับพอถึงฤดูฝนก็จะออกมาจับคู่ผสมพันธุ์แล้วก็อาหารของเขาก็คือใบไม้ที่เปื่อยยุ่ยนั่นเองนะครับเป็นหอยที่กินประเภท ใบไม้ที่เปื่อยยุ่ยแล้วก็กิ่งไม้ที่ผุพังนะครับแล้วก็ชอบเล่นน้ำฝนในช่วงหน้าฝนก็จะมีชุมนะครับแล้วก็จะใช้ใบไม้ที่เปื่อยยุ่ยแล้วก็กิ่งไม้ที่ผุพังนั้นเป็นอาหารของเขาเช่นกันนะครับสำหรับหอยหอมนะครับ หอยภูเขาที่หนึ่งประเภทหอยทากรับประทานได้นะครับ ชนชาวภูไทยรู้จักดีนะครับเพราะว่าได้รู้จักมาจากปู่ย่าตายายบรรพบุรุษนะครับมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ หอยที่ล้างครับผมเสร็จแล้ว ล้างน้ำหน่อยครับเพื่อความสะอาดนะครับ มาชมขั้นตอนต่อไปเลย ตั้งหม้อน้ำต้มหอยรอก่อนนะครับ ตามมาเลยเราจะไปหาผักกลิ่นหอมอยู่รอบบ้านนะครับ ใส่ใบมะกรูดครับผม เพิ่มความหอมให้กับต้มหอยนะครับ การต้มหอยก็จะต้องใส่ผักที่มีกลิ่นหอมนะครับอย่างเช่นใบมะกรูดนะครับแล้วก็อาจจะเป็น ใบตะไคร้นะครับเพื่อให้ความหอม
ใบตะไคร้เพิ่มความหอมครับ
ใบมะกรูดแล้วก็ใบตะไคร้นะครับก็ปลูกไว้หลังบ้านนะครับอยู่คนละมุมของบ้านเช่นนะครับผม เช่นต้นมะขามเช่นเดียวกันนะครับผมอยู่หน้าบ้านนะครับ ใบมะขามอ่อนเป็นสิ่งที่คู่กันกับต้มหอยหอมนะครับผมขาดไม่ได้นะครับ
ที่ขาดไม่ได้คือยอดมะขามอ่อนนะครับ
มะขามอยู่หน้าบ้านทางทิศตะวันออกนะครับ ตะไคร้อยู่ทิศใต้นะครับส่วนใบมะกรูดอยู่ทางทิศตะวันตกของบ้านนะครับ เครื่องหอมพร้อมแล้วครับผมไปต้มหอยกันดีกว่านะครับ ก็อย่างที่พูดนะครับการต้มหอยก็คือเป็นวิธีแรกเมนูแรกนะครับสำหรับ หอยประเภทนี้นะครับแล้วก็เป็นที่รู้จักเมนูนี้ตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับก็ขออภัยนะครับท่านที่ทราบแล้วนะครับวันนี้ก็ขอนำเสนอสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับผม เด้อพี่น้องเด้อผู้ไทยบรรณาหูแล้วก็มีว่าเดือนะครับผมขอบอกกล่าวสำหรับท่านที่ไม่รู้มาก่อนนะครับผม
รอหอยสักพักครับผมให้หอยสุกอย่านานนะครับเดี๋ยวหอยจะแข็งแล้วก็ไม่อร่อยนะครับ
ต้มหอยสักพักนะครับอย่านานนะครับเพราะจะทำให้เนื้อหอยประเภทนี้อาจจะเหี่ยวแล้วก็แข็งไม่อร่อยนะครับ ตักพักลงบนถาดนะครับให้คลายความร้อนนะครับผมสำหรับหอยหอมนะครับ การต้มหอยให้สุกคือเป็นเมนูแรกขั้นตอนแรกนะครับก่อนที่จะนำไปปรุงอาหารประเภทต่างๆได้นะครับต้องต้มหอยให้สุกก่อนนะครับหอยประเภทนี้ครับผมกินสุกเท่านั้นนะครับกินดิบไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่เคยเห็นใครที่จะรับประทานดิบแล้วก็ไม่แนะนำให้กินดิบด้วยนะครับสำหรับหอยหอมนะครับแกะเกล็ดเขาออกนะครับใช้ไม้แหลมทิ่มไปที่หัวหอยแล้วก็ม้วนม้วนตีเกลียวออกมา จากเปลือกหอยนะครับนี่คือเนื้อหอยหอมนะครับรสชาติอร่อยเป็นเอกลักษณ์
นี่คือเนื้อหอยหอมนะครับที่ต้มสุกแล้วพร้อมที่จะจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆหรือว่าจะเอาไปเป็นเมนูต่างๆได้เลยนะครับแต่ว่าเริ่มต้นคือจะต้องต้มให้สุกก่อนนะครับสำหรับเนื้อหอยหอมนะครับจิ้มน้ำจิ้มแซ่บๆได้เลยนะครับหรือว่าจะทานเลยก็ได้นะครับผม อืม หอยหอมหอมยังมีเอกลักษณ์ส่วนตัวนะครับ
บอกได้เลยรับประทานได้อย่างอร่อยนะครับ ย่างหรือต้มจิ้มก็ได้นะครับหอยหอมครับ